สวัสดีค่ะ เจอกับแนนกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็มีวิธีการดูแลผิวก่อนและหลังว่ายน้ำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ
Is falling.
สิ่งแรกเลยนะคะ เพื่อนๆควรหาสระว่ายน้ำที่อยู่ในร่ม เพราะว่าสระว่ายน้ำที่อยู่ในร่มนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงแสงแดดกันได้ค่ะ เพราะแสงแดดนะคะ เป็นศัตรูอันดับหนึ่งเลยของผมและผิว เพราะจะทำให้ผมและผิวของเราเนี่ยเสียค่ะ
But things just get so crazy living life.
อย่างที่สองค่ะ คือรีบว่ายรีบขึ้น ห้ามแช่เด็ดขาดค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปว่ายน้ำนะคะ เพื่อนๆควรกำหนดเป้าหมายหรือกำหนดเวลาในการว่ายน้ำกันก่อนค่ะ ว่าเราจะว่ายภายในหนึ่งหรือสองชั่วโมง ขอบอกก่อนนะคะ พอผ่าน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไปแล้ว อย่าแช่น้ำนานๆนะคะ เพราะคลอรีนกำลังจะทำลายผิวของเรา เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าเวลาเราแช่น้ำนานๆเนี่ย เวลาเราขึ้นมาผิวเราจะแห้งมากค่ะ ซึ่งต่างจากการอาบน้ำธรรมดาค่ะ นั่นแหละค่ะ คลอรีนกำลังทำลายผิวเราอยู่
Come on, let you boys we
สิ่งที่สามค่ะ ก็คือการใส่หมวกว่ายน้ำค่ะ การใส่หมวกว่ายน้ำนะคะ ถึงแม้ว่าจะช่วยได้ไม่มาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แนนขอแนะนำให้เป็นหมวกซิลิโคนหรือหมวกยางค่ะ หมวกแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าน้ำจะเข้าไปเปียกผม แต่ก็ยังเปียกน้อยกว่าค่ะ
Paint a picture with my hands.
หลังจากที่ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรรีบอาบน้ำสระผม แล้วใช้ผ้าขนหนูซับมาที่ผิวของเรานะคะ ขอเตือนค่ะ ว่าอย่าเช็ดหรือถูแรงๆ เพราะจะทำให้ผิวของเราลอกได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทาด้วยครีมบำรุงผิวจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้น ขอแนะนำให้เป็นครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ เพราะว่านหางจระเข้นี้นะคะ ก็จะช่วยรักษาแผลที่ผิวหนังที่เราได้สัมผัสกับคลอรีนมา และแถมอีกอย่างก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
Oh, Sunday morning, and I never want to leave.
อย่างสุดท้ายค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับสาวๆ อย่างพวกเราเหมือนกันนะคะ ก็คือเวลาเราคันห้ามเกาค่ะ แหม เพราะเวลาเราเกานะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังของเราหลุดออกมา แล้วก็จะกลายเป็นแผลที่ผิวได้ค่ะ วิธีบรรเทาอาการคันได้ดีที่สุดก็คือการเอาน้ำแข็งมาประคบค่ะ
Living life gets hard to do. Sunday morning rain is falling, and I'm calling out to you. Sing it someday.
และนี่ก็เป็นเคล็ดลับในการบำรุงผิวก่อนและหลังว่ายน้ำค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รักในการว่ายน้ำนะคะ ก็อย่าลืมนำเคล็ดลับและวิธีเหล่านี้ที่แนนได้บอกไปใช้กันค่ะ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีผิวที่เนียนและดูชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ แนนต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำและ บ๊ายบายค่ะ
I sing. Come on, let your voice swing.